เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ เป็น Honda City โฉม ZX นะครับเป็นโฉม ZX แล้วเครื่อง VTEC เครื่องเกียร์ดีครับ ช่วงล่างแน่นสีสวยเงางามรถบ้านเดิมๆราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์อีกเช่นเคยคันนี้ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับราคามอไซค์ครับ ไปขับใช้งานขับเที่ยวขับโชว์ขับเดินทางไกลได้สบาย น้ำมันล้วนๆไม่แก๊สห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆภายในไม่ขาดเบาะเดิมไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะฟูๆทั้งข้างหน้าข้างหลังอาจจะมีเปื้อนบ้างเข้าคาแคร์ล้างหน่อยก็สวย แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด รถพร้อมใช้ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสภาพดีราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ปี 2006 ครับน้ำมันล้วน 59,000 บาท สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สวัสดีครับ